สวัสดีค่ะ แอดมินพี่ใจพารวยนะคะ วันนี้พี่ใจจะมาสรุปหวยลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบเก้า กันนะคะเพื่อน สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปสรุปพี่ใจก็มีคำเตือนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ๋า เราก็จะไปสรุปกันเลยเนาะสำหรับ หวยลาวพัฒนานะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า นะพี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง กับ แปด นะคะ วิ่งรูดเนาะแล้วก็การอ่า แปดกับสามพี่ใจก็เป็นตัวเดียวกัน แล้วก็กันศูนย์กับเก้านะคะเพื่อน เลขที่ออกนะคะ ผลที่ออกก็คือ เก้า หนึ่ง สี่ หก ศูนย์ ห้า นะคะ มาดู ของพี่ใจให้เด่นที่หนึ่งพี่ใจ บอกเลยว่าพี่ใจฟันให้หนึ่งนะ อ่า แล้วก็ ทางฝั่งสปปลาว พี่น้องสปปลาวนะคะ ก็ถ้าใครเข้ามาได้ชมมาจับไปก็ได้เฮเนาะพี่ใจก็ให้หนึ่งเก้าตัวเจาะให้เก้าหนึ่งนะคะ ตัวกลับเนาะ แล้วก็ตัวกันวิ่งรูดศูนย์นะคะ ถ้าใครจับศูนย์ไปรูดก็ได้ ศูนย์ห้าเนาะหรือจับไปวิ่งก็ได้นะคะ อ่าสำหรับเก้าก็ได้อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเก้ากับหนึ่งเนาะ อ่าพี่ใจก็ให้ศูนย์นะคะเพื่อนๆก็เท่ากับเข้าเด่นวิ่งศูนย์เนาะแล้วก็ได้จับคู่สองตัวทางฝั่งพี่น้องสปปลาวเนาะ นะคะ ส่วนสี่หก ก็พี่ใจไม่มีสี่เนาะ สี่หกก็ทางฝั่งบ้านทางฝั่งเราใช้นะคะสี่หก ส่วนเก้าหนึ่งก็ใช้ทางฝั่งพี่น้องสปปลาวเนาะ เราก็จะไปต่อกันกับของวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะคะเพื่อนๆเดือนสิบเอ็ดเนาะถ้านับอย่างก็เดือนสิบเอ็ดนะคะเพื่อนจ๋า แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะพี่ใจก็ให้เด่นที่หนึ่งกับห้านะคะวิ่งรูดเนาะ วิ่งรูดหนึ่งกับห้านะคะเพื่อนๆ อ่า พี่ใจก็ชอบห้านะ แล้วก็จับคู่นะคะจับคู่เด่นกับชูคู่กันไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อน อ่าถ้าใครชอบตัวไหนก็หยิบจับไปได้เลยนะคะเพราะว่ามันสามารถมาได้ทุกตัวเนาะแต่พี่ใจก็ ติ๊กสีแดงนะคะที่พี่ชอบไว้นะคะเพื่อนๆไม่ชอบหรือเพื่อนๆชอบตัวไหน ก็สามารถจะหยิบจะจับไปตามความชอบของแต่ละคนเนาะบางคนมันก็ บางทีพี่ใจวางให้ไม่ชอบนะคะบางทีมันอยู่ที่ดวงนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชื่นชอบที่พี่ใจวางให้ก็สามารถจะหยิบจะจับให้ได้เนาะ ส่วนห้าพี่ใจก็มีห้าสองห้าหกนะคะ ห้าเก้าห้าสามเนาะเอาในตัวเด่นนะคะเพื่อน นะคะมีแต่ตัวเด่นทั้งนั้นเลยที่พี่ใจหยิบมาก็ไม่รู้จะตัดตัวไหนออกนะคะเพื่อน ก็คือชอบหมดเลยอะแต่ว่า พี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนชอบตัวไหนก็หรือไปเปรียบเทียบกับแอดมินท่านอื่นนะคะที่เขาเจาะเด่นให้เราก็เปรียบเทียบดูนะคะว่า ชื่นชอบตัวไหนเนาะส่วนเบิ้ลพี่ใจก็จะจับเบิ้ลให้เลยหนึ่งหนึ่งห้าห้านะคะสามสาม หกหกหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ เออไม่มีสองสองเนาะ อ่ะสองสองก็ได้เพื่อนๆเผื่อมันมาสองสองจะได้ไม่เสียใจนะ เนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเดินดีอีกนะพี่ใจก็ไม่ได้ทำสถิติว่าเออมันเข้ามาตลอดเลย เข้ามาตลอดเลยทุกงวดนะคะเพื่อน บางทีก็เข้าทั้งสองตัวนะ บางทีก็เข้าหนึ่งตัวนะคะ ระหว่างเด่นสองตัวให้เด่นสองตัวก็จะเข้าหนึ่งตัวเนาะ เพราะว่าสูตรนี้ถ้าไม่เปลี่ยนนะคะเพื่อนถ้าสูตรยังไม่เปลี่ยนนะ น่าจะได้เฮนะคะตัวใดก็ตัวหนึ่งนะเพราะว่า เท่าที่พี่ใจทำมาเนาะเท่าที่พี่ใจทำมาก็จะย้อนให้ดู นะคะเพื่อนๆ เห็นไหม สำหรับ สถิตินะคะย้อนหลังไปเนาะ อ่าอย่างอันนี้ก็เข้าเห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ก็เข้าศูนย์เก้าเห็นไหมพี่ใจให้ศูนย์กับสองเนาะ แต่ว่าอันนี้พี่ใจไม่ได้เอามาหมดมันก็จะได้ในตัวเด่นเนาะแปดก็มานะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แปดนะ อ่าส่วนอันนี้มาคู่เลยมาทั้งคู่เลยมาทั้ง เจ็ดก็มาเก้าก็มานะคะเพื่อนเจ็ดหกเก้าสี่เนาะ หกหนึ่งมาทั้ง ครบเลยนะคะเพื่อนย้อนไปเนาะ ก็โอเคอย่าย้อนไปเยอะเลยพี่ใจทำสถิติไว้ให้ดูวันหลังก่อนว่าเออเดือนตุลาเข้าตัวไหนพฤศจิกาเริ่มเดือนใหม่มันจะเข้าไหมนะคะเพื่อน ถ้ามันไม่เข้าพี่ใจก็ต้องมาปรับ ปรับเปลี่ยนแต่น่าจะนะเพราะว่าใช้มามันก็ตั้งแต่เดือนที่แล้วมันก็เข้ามาตลอดสูตรที่ทำมานี้นะคะ ไม่เข้าไม่เข้าข้างหน้าก็เข้า เอ่อข้างหลังนะคะเพื่อนๆไม่เข้าสองตัวก็เข้าสามตัวสองตัวท้ายข้างบนเนาะ แล้วก็สองตัวข้างล่างนะคะเพื่อนๆ โอเคสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้พี่ใจด้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้เพื่อนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ